ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ ในวันรุ่งขึ้น อาจารย์ได้ไปพบกับเสี่ยวจูและถังซานและพาพวกเขาไปที่ป่าสัตว์วิญญาณ ป่าสัตว์วิญญาณเป็นสถานที่ที่สัตว์วิญญาณของจักรพรรดิถูกกักขังไว้ ไม่มีสัตว์วิญญาณอายุหนึ่งแสนปีเหมือนป่าใหญ่ชิงโต ในป่าสัตว์วิญญาณ แม้แต่สัตว์วิญญาณอายุหนึ่งหมื่นปีก็ยังหายาก ในขณะนี้ถังซานถามว่าอาจารย์ วิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้าคือย่างเงินครามข้าควรจะติดวงแหวนวิญญาณแบบใด เมื่อพูดถึงวิญญาณยุทธการต่อสู้อารมณ์ของอาจารย์ก็ตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัด และเขาพยักหน้าช้าๆพร้อมกับกล่าวว่า ตามวิสัยทัศน์และการวิเคราะห์อย่างครอบคลุมของข้า เกี่ยวกับการวิจัยเกี่ยวกับย่างเงินคราม ข้าขอแนะนำให้เจ้าย้ายไปในทิศทางของประเภทควบคุมในอนาคต ประเภทควบคุมอาจกล่าวได้ว่าเป็นวิญญาจารย์ประเภทต่อสู้หรือวิญญาจารย์ประเภทอาวุธ และเป็นส่วนหนึ่งของการดำรงอยู่ที่สามารถไปมาระหว่างทั้งสองได้ ประเภทควบคุมงั้นเหรอ ทางสารถามต่อว่าอาจารย์ ประเภทควบคุมมีความสามารถอะไร อาจารย์กล่าวว่าสิ่งที่เรียกว่าวิญญาจารย์ประเภทควบคุมหมายถึงการใช้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของตนเอง เพื่อจำกัดคู่ต่อสู้ให้บรรลุจุดประสงค์ในการช่วยเหลือหรือโจมตี ตัวอย่างเช่นย่านเงินคราม ก็มีข้อดีเช่นกัน ใช่หรือไม่หลังจากที่วิญญาณยุทธการต่อสู้ย่างเงินครามของถังซานตื่นขึ้น ถังซานก็สังเกตรูปธรรมธรรมชาติของย่างเงินครามนี้โดยตั้งใจ แต่ก็ไม่พบอะไรเลย นอกจากพลังชีวิตที่แข็งแกร่งและย่างเงินคราม สามารถเห็นได้ทุกที่ อาจารย์ยกมือขวาขึ้นเหยียดนิ้วออกและกล่าวว่าก่อนอื่นเลยการใช้หญ้าเงินครามนั้นใช้พลังวิญญาณเพียงเล็กน้อยซึ่งน้อยกว่าการใช้วิญญาณยุทธประเภทอาหารนี่แสดงว่าเจ้าสามารถพึ่งพาพลังวิญญาณของเจ้าเองได้ดีมาก ถังซานพยักหน้าอาจารย์พูดถูกการใช้พลังวิญญาณของหญ้าเงินครามแทบจะเป็นศูนย์เมื่อถูกปลดปล่อยออกมาในปริมาณเล็กน้อยหากใส่พลังวิญญาณเข้าไปหญ้าเงินครามนี้จะเติบโตได้ยาวกว่าสิบเมตรทำให้เขารู้สึกเบาใจได้เล็กน้อยกับพลังวิญญาณ อาจารย์ยืดนิ้วที่สองออกมาประการที่สองหญ้าเงินครามนั้นธรรมดาเกินไปดังนั้นการหลอกลวงของมันจึงยิ่งใหญ่กว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้อื่นๆมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสัตว์วิญญาณธรรมดาที่มีปัญญาต่ำดังนั้นแม้ว่าเจ้าจะเรียกวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้ามาไว้ข้างๆพวกเขาพวกเขาก็อาจไม่สามารถที่จะค้นหามันได้ จากนั้นเขาก็เหยียดนิ้วที่สามออกพูดขึ้นว่าประการที่สามหญ้าเงินครามมีทิศทางการพัฒนาที่อุดมสมบูรณ์ เนื่องจากหญ้าเงินครามมีจุดอ่อนจึงสามารถพัฒนาได้หลายทิศทางและจุดอ่อนของหญ้าเงินครามเองก็ป้องกันไม่ให้เขาผิดพลาดวงแหวนวิญญาณของคุณลักษณะใดๆก็จะไม่ปฏิเสธหลังจากได้ฟังคำแนะนำของอาจารย์แล้วถังซานก็อดรู้สึกไม่ได้ว่าหญ้าเงินครามของเขาไม่ไร้ประโยชน์และเขาก็มีความมั่นใจในวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขามากขึ้น เสี่ยวจูก็ถามด้วยความกระตือรือร้นเช่นกันว่าอาจารย์แล้วข้าล่ะ อาจารย์หยุดชะงักแล้วพูดว่าสำหรับวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแต่หลังจากการวิจัยเกี่ยวกับวิญญาณยุทธการต่อสู้มานานหลายปี สิ่งที่ดีที่สุดคือการแนบวงแหวนวิญญาณประเภทจิตวิญญาณเข้ากับวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้าวงแหวนวิญญาณประเภทจิตวิญญาณงั้นเหรอ ความสามารถทางจิตวิญญาณแรกที่เสี่ยวจูได้รับเมื่อเขาตามล่าสัตว์วิญญาณเฟยหยานคือความสามารถทางจิตวิญญาณของประเภทพลังจิตแท้จริงแล้วหนังสือคัมภีร์ขั้นสูงของเขาเป็นเพียงเทคนิคเท่านั้นเขาต้องพึ่งพาความแข็งแกร่งของตัวเองหากต้องการต่อสู้ หากเขาต้องการใช้หนังสือคัมภีร์ขั้นสูงเป็นอาวุธเขาสามารถที่จะติดวงแหวนวิญญาณให้กับมันได้เท่านั้น เมื่อเสี่ยวจูได้รับการเสียสละจากแม่ของเสี่ยวโอเขายังได้รับความสามารถทางจิตวิญญาณของมารดาของเสี่ยวอูด้วยนั่นคือทักษะเสน่ห์มนตรา นี่เป็นความสามารถทางจิตวิญญาณประเภทการต่อสู้แต่ในปัจจุบันไม่มีศัตรูรายใดสามารถใช้ความสามารถทางจิตวิญญาณนี้ได้ แต่สัตว์วิญญาณประเภทจิตวิญญาณนั้นหายากเราจะไปหาสัตว์วิญญาณประเภทจิตวิญญาณได้ที่ไหนเสี่ยวจูถาม นี่เป็นเพียงโอกาสเท่านั้นไม่เพียงแต่จะพบสัตว์วิญญาณเท่านั้นแต่ยังคงพบสัตว์วิญญาณที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปีได้อีกด้วย อาจารย์พูดอย่างหนักแน่น อาจารย์คือผู้ที่รู้จักวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่ดีที่สุดในโลก แม้ว่าวงแหวนวิญญาณที่สองจะต้องใช้ได้ไม่เกิน เจ็ดร้อยหกสิบสี่ ปี แต่ก็ใช้ได้เฉพาะกับคนธรรมดาเช่นถังซาน ผู้ซึ่งมีพลังวิญญาณโดยกำเนิด แม้ว่าเขาจะใช้วงแหวน หนึ่งพัน ปี เขาก็แทบจะทนไม่ได้ สำหรับเซลจู ผู้ซึ่งมีวิญญาณยุทธการต่อสู้โดยกำเนิดระดับปรมาจารย์วิญญาณสี่วงแหวน และด้วยวงแหวนวิญญาณที่สองที่มีคุณภาพมากกว่า หนึ่งพัน ปี เขาก็แทบจะไม่มีปัญหาใดๆเลย แต่อาจารย์ไม่รู้ว่าเซียวโจ ไม่ต้องการที่จะแนบวงแหวนวิญญาณเข้ากับร่างกายของเขา แต่เขาต้องการที่จะกลืนกินวงแหวนวิญญาณสัตว์วิญญาณ หนึ่งพัน ปี ซึ่งเขาก็เคยกลืนกินวงแหวนวิญญาณของสัตว์วิญญาณเฟยหยาน ซึ่งมีอายุ หนึ่งพัน ปีมาแล้ว หากเขาแจ้งให้อาจารย์ทราบว่าวงแหวนวิญญาณที่สองที่เขาต้องการ คือสัตว์วิญญาณ หนึ่งหมื่น ปี เขาไม่รู้ว่าอาจารย์จะประหลาดใจแค่ไหน เสี่ยวจูยังมีอะไรต้องทำอีกมาก ไม่เพียงแต่เขาต้องล้างแค้นให้กับแม่ผู้ให้กำเนิดเขาเท่านั้น แต่ยังต้องล้างแค้นให้กับแม่ของเสี่ยวอูด้วย เขาไม่อาจที่จะยอมคืนมันลงไปได้ หากเขาไม่แข็งแกร่งขึ้นเขาจะแก้แค้นได้อย่างไร ดังนั้น วงแหวนวิญญาณทุกวงจึงต้องสมบูรณ์แบบและแข็งแกร่งเพียงพอ ทั้งสามคนนั่งอยู่ในรถม้า และเดินไปทางป่าสัตว์วิญญาณ ทั้งถังซานและเสี่ยวโจ ต่างก็นั่งรถม้าเป็นครั้งแรกในโลกนี้ และแม้ว่าจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ความสดชื่นก็ยังทำให้เขาสนใจ พวกเขาเปิดม่านและมองออกไปข้างนอก เมื่อมองดูผู้คนที่พลุกพล่านและร้านค้าต่างๆ เขาก็อดไม่ได้ที่จะหวยหาโลกภายนอก เสี่ยวชาน นี่สำหรับเจ้า เสียงอันแผ่วเบาของอาจารย์ปลุกถังซานให้ตื่นจากความคิด เมื่อเขาหันไปมองอาจารย์เขาก็พบว่า เขาไม่รู้ว่าเมื่อใดอาจารย์มีเข็มขัดสำรองในมือแล้ว เข็มขัดเส้นนี้ดูสวยงามมาก เข็มขัดเส้นนี้มีสีดำทั้งเส้น มีลายทางสีเข้ม ถ้าไม่สังเกตดีๆจะแยกไม่ออก เข็มขัดเส้นนี้ประดับด้วยหยกสีขาว ยี่สิบสี่ ชิ้น สีสันอบอุ่นและแวววาว มันเป็นหยกที่สวยงามหายากมาก เซลจูนี่สำหรับเจ้า อาจารย์ส่งคุยหยกให้กับเซลจู คุยหยกนั้นใสสะอาดสวยงามมาก ทั้งสองเส้นแกะสลักจากหยก ซึ่งถือว่ามีคุณค่ามาก ขอบคุณครับอาจารย์ ถังซานและเสี่ยวจูไม่สุภาพ และรีบเอื้อมมือไปรับมา สิ่งที่เรียกว่าของขวัญจากผู้อาวุโสเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ และเข็มขัดที่อาจารย์มอบให้กับตนเองก็ควรจะมีความหมายเดียวกัน อาจารย์กล่าวว่าสิ่งของทั้งสองนี้อยู่กับข้ามาหลายปีแล้ว ข้าหวังว่าในอนาคต พวกมันจะเปล่งประกายในมือของพวกเจ้า อย่างที่ควรจะเป็น อุปกรณ์นำทางวิญญาณสำหรับถังซานและเสี่ยวโจ นี่เป็นคำศัพท์ใหม่เอี่ยม แม้ว่าเสี่ยวโจจะรู้จักคำศัพท์นี้ แต่เขาก็ยังไม่รู้ว่า อุปกรณ์นำทางวิญญาณหมายถึงอะไร ก่อนที่ถังซานและเสี่ยวโจจะถาม อาจารย์ได้อธิบายไปก่อนแล้วว่า อุปกรณ์นำทางวิญญาณนี้ ตามชื่อบ่งบอกว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้กับพลังวิญญาณในการต่อสู้ มีอุปกรณ์นำทางวิญญาณเพียงไม่กี่ชิ้น ที่ส่งต่อกันมาและส่วนใหญ่ไม่มีผลเชิงรบ อุปกรณ์นำทางวิญญาณทั้งหมดสามารถใช้ได้ในการอธิบายถึงมรดกทางวัฒนธรรมสำหรับวิธีการผลิต และการผลิตนั้นพวกมันได้สูญหายไปนานแล้ว เข็มขัดเส้นนี้ได้มาระหว่างการเดินทางร่วมกับเพื่อนสองสามคน และนำมาแจกเป็นรางวัลให้กับเขา ส่วนคุยหยกเส้นนี้ตกทอดมาจากครอบครัวของข้า เข็มขัดเส้นนี้สามารถเก็บของได้มากมาย และน่าจะมีประโยชน์มากสำหรับถังซาน เมื่อพูดเช่นนี้ถังซานก็รู้สึกประหลาดใจ แล้วอาจารย์ท่านรู้เกี่ยวกับอาวุธลับของเขาหรือไม่ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงพูดอย่างนั้น ถังซานมองดูดวงตาของอาจารย์และชื่นชมอีกเล็กน้อยทันใดนั้น ที่จริงแล้ว อุปกรณ์นำทางวิญญาณนั้นมีประสิทธิภาพมากสำหรับเขา อาวุธลับของสำนักถังของเขา มีที่เก็บเช่นอุปกรณ์นำทางวิญญาณ มันสามารถกลายเป็นนักฆ่าตัวฉกาจได้อย่างแน่นอน คุยหยกนี้เป็นเครื่องนำทางวิญญาณที่สืบทอดมาจากตระกูลข้า เจ้าควรจะมีความสามารถทางพลังจิตวิญญาณ ถ้าเจ้าใช้คุยหยกนี้ในการแสดงความสามารถทางจิตวิญญาณของเจ้าจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า เซียวโจ รูปคุยหยกเขาไม่คาดคิดว่าคุยหยกจะมีผลกระทบมากขนาดนี้ พลังจิตของเขาสามารถทำให้คนอื่นที่มีพลังจิตต่ำกว่าสลบสลายได้โดยตรง หากเขามีการเสริมพลังจากสิ่งของชิ้นนี้เขาเกรงว่าพลังจะยิ่งมากขึ้น อุปกรณ์นำทางวิญญาณเหล่านี้ยังไม่มีชื่อ ตั้งชื่อให้พวกเขาหน่อยก็ดี เมื่อมองดูหยกอันอ่อนโยนทั้ง ยี่สิบสี่ ชิ้น ถังซานก็นึกถึงบทกวีที่มีชื่อเสียงจากชีวิตก่อนหน้านี้ของเขาได้โดยไม่แทบต้องคิดเลยว่า ข้าจะใช้ชื่อมันว่าสะพานแสงจันทร์ ยี่สิบสี่ ท่านอาจารย์ก็ตกตะลึงไปชั่วขณะ ใบหน้าแข็งทื่อของเขาไม่สามารถมองเห็นการแสดงออกนั้นได้ เขาพยักหน้าและกล่าวว่า มันเป็นชื่อที่ไพเราะแต่ยาวไปหน่อย ถังซานถอนหายใจในใจอย่างเงียบๆ บางทีนี่อาจจะเป็นเพราะความทรงจำเล็กๆน้อยๆจากชีวิตก่อนหน้านี้ของเขาเช่นกัน เซียวโจ แล้วเจ้าล่ะตั้งชื่อมันว่าอะไร อาจารย์มองไปที่เซียวโจอีกครั้ง เนื่องจากเซียวชานตั้งชื่อว่าสะพานแสงจันทร์ ยี่สิบสี่ ข้าจะเรียกคุยของข้าว่าคุยนภาแจ่มจันทร์ อาจารย์ส่ายหัวหลังจากฟังแล้วพูดว่าชื่ออะไรนะ แต่ถังซานมองดูเสี่ยวจูมากกว่า เพราะบทกวีโบราณนี้ได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นเหตุใดเสี่ยวจู จึงรู้จักบทกวีหลังนี้ เสี่ยวจูก็เป็นนักท่องบทกวีด้วยงั้นเหรอ ถังซานเริ่มมองเสี่ยวจูด้วยความสงสัยแต่เสี่ยวจูก็ยิ้มและพูดว่า ข้าแค่คิดว่าบทกวีสองบทนี้เข้ากันได้ดีดังนั้นข้าจึงพูดมันออกไป ขลุ่ยของข้ามีชื่อว่าขลุ่ยนภาแจ่มจันทร์ แม้ว่าถังซานจะมีข้อสงสัยแต่เขาก็ไม่ตัดความเป็นไปได้ที่เสี่ยวจูจะบังเอิญตั้งชื่อเหมือนกัน ผู้ร่วงรับในสมัยนั้นสามารถแต่งกลอนได้เช่นนี้อะไรเป็นไปไม่ได้ในทวีปโต้หลัวหรือบางทีอาจเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ยังไงซะข้าก็ไม่ต้องการให้พี่ชายเป็นศัตรูของข้าถังซานคิดในใจอย่างไม่ใส่ใจ ถังซานยิ้มและมองดูเด็กทั้งสองพูดขึ้นว่า ไม่สำคัญหรอกว่าจะชื่ออะไร เจ้าแค่ต้องใช้มันเพื่อความสบายใจก็พอสะพานแสงจันทร์ยี่สิบสี่และขุยนภาแจ่มจันทร์มันเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบจริงๆฮ่าฮ่าทั้งสามคนก็เดินเข้าสู่ป่าสัตว์วิญญาณด้วยเสียงหัวเราะในขณะที่กำลังพูดคุยกันอาจารย์ก็พาเสี่ยวจูและถังซานไปที่ทางเข้าป่าล่าสัตว์วิญญาณ ตรงทางเข้าป่าล่าสัตว์วิญญาณมีทหารแถวหนึ่งยืนเฝ้าอยู่หน้าประตูและอาจารย์ก็แสดงสัญลักษณ์ให้ทหารดู เมื่อผู้นำทหารที่รับผิดชอบการตรวจสอบเห็นหมายเลขเครื่องหมายของอาจารย์บนเหรียญใบหน้าของเขาก็แสดงท่าทีเคารพและเขาสั่งให้ทหารรีบออกจากทางเดินและขอให้อาจารย์พาถังซานและเสี่ยวจูเข้าไปข้างในเขาไม่ได้ถามด้วยซ้ำว่าทำไมถึงพาเด็กๆแบบนี้เข้ามาในป่าเพื่อล่าสัตว์เมื่อผ่านรั้วเหล็กเข้าไปในป่าเสียงทั้งหมดก็ดูเหมือนจะหายไปและป่าสัตว์วิญญาณก็เงียบสงบลงมากเช่นกันเสี่ยวจูคุ้นเคยกับสถานที่แบบนี้เป็นอย่างดีเพราะเขาเคยอาศัยอยู่ในป่าใหญ่ชิงโตมานานหลายเดือนแล้วหลังจากเข้าป่าไปแล้วอาจารย์ไม่ได้รีบเร่งไป แต่กลับสังเกตบริเวณรอบๆอย่างเงียบๆอาจารย์มองไปที่ถังซานและเสี่ยวจูแล้วพูดว่า เอาล่ะตกลงพวกเรากำลังจะเข้าไปในป่ากันแล้วจากนี้ไป อย่าทิ้งข้าและห่างจากข้าแม้แต่ก้าวเดียว ตกลงอาจารย์สำหรับเสี่ยวจูแล้วอาจารย์ไม่ได้กังวลอะไรเป็นพิเศษเพราะเสี่ยวจูเป็นปรมาจารย์วิญญาณโดยกำเนิดและมีวงแหวนวิญญาณอายุหนึ่งแสนปีตราบใดที่เขาไม่เผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณอายุหนึ่งหมื่นปีเสี่ยวจูก็จะรับมือได้ แต่ถังซานทำให้อาจารย์เป็นกังวลมากแม้ว่าอาจารย์จะรู้ว่าถังซานก็ซ่อนทักษะหลายอย่างเอาไว้เช่นกันแต่ในป่าล่าสัตว์แห่งนี้ทุกสถานที่ล้วนเต็มไปด้วยอันตรายแม้ว่าเขาจะเป็นอัจฉริยะแต่ก็มีโอกาสที่จะล้มลงได้ในที่นี้ เอาละตามข้ามาในขณะนี้ ดวงตาของอาจารย์กลับสว่างขึ้นอย่างกระทันหันแรกมือของเขาก็พับไว้ที่หน้าอกของเขาจากนั้นก็เคลื่อนลงมาอย่างรวดเร็วออกมาได้แล้วหลัวซานเปา จู่ๆพลังวิญญาณสีม่วงก็แตกออกมาจากฝ่ามือของอาจารย์ ถังซานรู้สึกเพียงว่าพลังวิญญาณพุ่งออกมาจากอาจารย์ และตอนนี้ก็มีสิ่งมีชีวิตเพิ่มเติมอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ